ที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by นิชโนสไตล์ประจำวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงเที่ยงวันนี้กันดีกว่านะฮะว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยเที่ยงของวันนี้ สื่อญี่ปุ่นชี้นักเตะไทยมีมูลค่า ห้า เท่ากับศึกเจลีกเลยนะ โดยงานนี้ทางสื่อยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นเดอะอาซาฮีชิมบุนรายงานมาว่านักเตะไทยนั้นที่ย้ายมาค้าแข้งบนเวทีเจลีกของญี่ปุ่นสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับทางฟุตบอลเจลีกมากถึง ห้า เท่าจากช่วงฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันนี้ โดยสื่อญี่ปุ่นระบุเลยว่าหลังจากที่นักเตะไทยเดินหน้าย้ายเข้าสู่ลีกของญี่ปุ่นส่งผลให้เกิดกระแสความนิยมสู่ย่านอาเซียนเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะที่ประเทศไทยซึ่งนั่นทำให้เกิดมูลค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดของทางศึกฟุตบอลเจลีกในช่วง สาม ฤดูกาลหลังสุดก็คือในปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสอง มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นถึง ห้า เท่าเมื่อเทียบจากฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบเก้า นะฮะซึ่งไม่เคยมีมูลค่าทางการตลาดสูงขึ้นเช่นนี้มาก่อน ส่วนจำนวนบทความที่เกี่ยวข้องกับทางเจลีกบนช่องทางออนไลน์นั้นเพิ่มขึ้นจากทั้งหมด เจ็ดร้อยสี่สิบห้า ในปี สองพันสิบหก เป็น สองพันสามร้อยสิบห้า บทความในปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งเป็นปีที่นักเตะทีมชาติไทยอย่างชนาธิปสงกระสินย้ายสู่เวทีเจลีกเป็นครั้งแรกเพราะฉะนั้นฝ่ายจัดการแข่งขันเจลีกรวมถึงทีมต่างๆในญี่ปุ่นต้องเดินหน้าเพื่อจะดึงตัวนักเตะไทยคนนี้เข้าสู่ทีมให้มากยิ่งขึ้นซึ่งนั่นไม่ได้หมายถึงเพียงเรื่องการเพิ่มการตลาดเท่านั้นแต่เพื่อเป็นการยกระดับศักยภาพของทีมได้ดีกันอีกด้วยนะฮะ อย่างที่ชนาธิปเป็นแนวรุกคนสำคัญของทีมคอนซาเลซัปโปโรจะขาดไม่ได้เลยในยุคปัจจุบันนี้รวมถึงธีราทรบุญมาทันหลายคนก็เป็นนักเตะสำคัญของอังเก้ปอสเซโกกูในการขับเคลื่อนเกมรุกและก็เกมรับของทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสพาทีมคว้าแชมป์เจลีกและก็สร้างผลงานยอดเยี่ยมบนเวที เอ ซี แอล นั่นเอง ถึงว่านะผมทางเจลีกนั้นต้องการนักเตะไทยเป็นอย่างมากมายก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะมีใครนะผมเป็นรายต่อไปต้องรอลุ้นกันก็ติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์นิชิโนะเชียร์นักเตะไทยไปยังเจลีกกันด้วยนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ การ์ตูนชนาธิปถูกบริจาคให้กับห้องสมุดทั่วเมืองซัปโปโรแล้ว โดยงานนี้ภายหลังจากที่หนังสือการ์ตูนฉบับมังงะของชนาธิปสงกระสิน ที่มีชื่อเรื่องมาว่าชนาธิปโมโนกาตารีบีแอมบิติออสหรือแปลว่าความทะเยอทะยานนะฮะซึ่งมีความหนา หกสิบห้า หน้าขนาด เอ ไฟว์ ซึ่งทางสโมสรจะแจกให้กับแฟนๆที่เข้ามาชมในสนามซัปโปโรโดม หนึ่งหมื่น คนแรกในศึกไทยดาร์บี้แมตช์กับทางชิมิสุเอสเพาเมื่อปีที่ผ่านมา ล่าสุดหนังสือการ์ตูนถูกบริจาคให้กับห้องสมุดทั่วเมืองซัปโปโรนะฮะให้กับแฟนฟุตบอลของสโมสรคอนซาเลซัปโปโรได้รู้ถึงการผ่านเรื่องราวชีวิตของชนาธิปสงกระสินแนวรุกวัยสิบปีรายนี้ตั้งแต่เริ่มเล่นฟุตบอลจนถึงการมาค้าแข้งในลีกสูงสุดของแดนประดิบสำหรับหนังสือการ์ตูนชนาธิปคนนี้นะฮะถูกตีแผ่ลงบนโลกมังงะผ่านปลายปากกาของซึคาสะโอชิมะเจ้าของผลงานการ์ตูนฟุตบอลยอดฮิตอย่างชูดที่มียอดขายสูงถึงห้าสิบล้านเล่มมาแล้ว ก็เรียกกันว่างานนี้ก็เป็นกระแสชนาธิป fever กันแล้วกันนะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรนะครับถือว่างานนี้ญี่ปุ่นคลั่งไคล้นักเตะไทยเป็นอย่างมากมาย เรามาข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ เกือบร้อยล้านยูโรตี๋ซนแนวรุกสเปอร์ยืนหนึ่งสิบแข้งเอเชียค่าตัวสูงที่สุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ โดยงานนี้ได้ผมซนนันโดหรือว่าซนฮึงมินเนี่ยแนวรุกดีกรีทีมชาติเกาหลีใต้วัย ยี่สิบแปด ปีจากสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์เข้าวินรั้งอันดับที่หนึ่งด้วยค่าตัวประมาณ เก้าสิบ ล้านยูโร หรือประมาณราว สามพันสองร้อยหกสิบสาม ล้านบาทหลังเจ้าตัวโชว์ฟอร์มยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำ จับคู่กับทางแฮร์รี่เคนของหน้าทีมชาติอังกฤษได้อย่างลงตัวในฤดูกาลนี้ขณะที่แข้งจากศึกฟุตบอลอังกฤษอีกรายอย่างทาคุมิมินามิโนะดาวรุ่งดีกรีทีมชาติญี่ปุ่นวัย สิบหก ปีนะฮะจากสโมสรลิเวอร์พูลรั้งอันดับที่เก้าด้วยค่าตัว สิบ ล้านยูโรหรือประมาณราว สามร้อยหกสิบสอง ล้านบาทกันเลยทีเดียว โดยงานนี้ สิบ แข้งเอเชียที่มีมูลค่าทางการตลาดสูงที่สุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นก็มีดังต่อไปนี้ เริ่มจาก หนึ่ง ซงฮึงมิน เก้าสิบ ล้านยูโร สอง ซาดาฮัสมุน ยี่สิบสาม ล้านยูโร สาม ทาเคฟุสะคุโบะ ยี่สิบ ล้านยูโร สี่ ทาเคฮิโร่โทมิยาสึ สิบแปด ล้านยูโร ห้า ไดอิชิ คามาดะ สิบหก ล้านยูโร หก ฮวางฮีซาน สิบห้า ล้านยูโร เจ็ด ลีคังอิน สิบห้า ล้านยูโร แปด เมนดี้ ทาริมี่ สิบสอง ล้านยูโร เก้า ทาคุมิ มินามิโนะ สิบ ล้านยูโร และก็ สิบ อารอนมอย แปดจุดห้า ล้านยูโรนั่นเองครับ โอ้โหนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะก็ถือว่าซนฮึงมินนี้เป็นอันดับที่หนึ่งเลยที่ก็ว่าได้ที่มีมูลค่าทางการตลาดของเขาเนี่ยสูงซะเหลือเกิน เก้าสิบ ล้านยูโรงานนี้ถือว่าไม่ธรรมดาจริง ก็ถือว่าเป็นตัวแทนของเอเชียก็แล้วกันนะฮะที่เจ๋งที่สุดในตอนนี้ เราดูข่าวต่อมากันดีกันครับ ฟุตบอลทวีปฟุตบอลโลกยกเลิกแต่อนาคตต้องมีนะ โดยงานนี้ทางยาซึฮารุโซริมาจิประธานคณะกรรมการด้านเทคนิคของสมาพันธ์ฟุตบอลญี่ปุ่นหรือว่า เจ เอฟ เอ นะฮะออกแถลงการการทำงานโครงสร้างฟุตบอลเยาวชนทีมชาติญี่ปุ่นหลังสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า เอ เอฟ ซี และก็สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่าประกาศยกเลิกการแข่งขันฟุตบอลเยาวชน สิบเจ็ด ปีถึง ยี่สิบ ปีชิงแชมป์เอเชียและรายการ สิบเจ็ด ปี ยี่สิบ ปีชิงแชมป์โลกหลังเผชิญกับปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จนไม่สามารถทำการแข่งขันรอบคัดเลือกของแต่ละทวีปได้ โดยเกี่ยวกับเรื่องนี้ทางด้านของยาซึฮารุโซริมาจินะฮะประธานคณะกรรมการด้านเทคนิคของสมาพันธ์ฟุตบอลญี่ปุ่นหรือว่า เจ เอฟ เอ ได้เผยมาว่าแม้ว่าฟุตบอลระดับเยาวชนนั้นไม่สามารถลงทำการแข่งขันได้แต่ในฐานะผู้ดูแลการพัฒนาฟุตบอลของญี่ปุ่นมีบทบาทโดยตรงที่จะต้องมองไปที่การเติบโตของผู้เล่นเพราะผู้เล่นในวัยนี้กำลังเจริญเติบโตทั้งร่างกายและก็ประสบการณ์การเป็นนักเตะหลังจากที่ฟีฟ่ายกเลิกการแข่งขันฟุตบอลโลก ยู ยี่สิบ ปีและก็ ยู สิบเจ็ด ปีที่กำหนดเอาไว้สำหรับปีนี้ซึ่งเด็กกลุ่มนี้จำเป็นต้องพัฒนาคุณภาพการเล่นต่อการสร้างการรับรู้ใหม่ๆนะฮะและก็เติบโตตามฟุตบอลของโลกนั้นให้ทัน โดยสำหรับที่ญี่ปุ่นนะฮะที่กำลังไล่ล่าตามมหาอำนาจลูกหนังของโลกหากไม่มีอะไรมาทดแทนในช่วงเวลาที่ยากลำบากอาจจะทำให้ก้าวเดินได้ช้ากันอีกครั้งจึงต้องดำเนินการตามมาตรการต่อไปเพื่อให้ผู้เล่นอายุน้อยก้าวไปสู่เป้าหมายในอนาคตที่วางเอาไว้โดยจะมีหลักการเตรียมตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฝึกซ้อมการแข่งขันเพื่อให้เด็กเหล่านั้นเติบโตอย่างต่อเนื่องไม่หยุดการพัฒนาในเรื่องของฟุตบอลซึ่งทันทีการแข่งขันฟุตบอล สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์โลกนั้นจะมีขึ้นที่ประเทศเปรูนะฮะและก็ฟุตบอล ยี่สิบ ปีชิงแชมป์โลกจะมีขึ้นที่ประเทศอินโดนีเซียในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งทั้งสองชุดของญี่ปุ่นผ่านเข้ารอบสุดท้ายทั้งสองชุดแต่เนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้ทั้งสองนั้นถูกยกเลิกการแข่งขันออกไปแบบน่าเสียดาย ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ สิงห์เชียงรายลุ้นพิธิวัฒน์เจ็บสอพักสองสัปดาห์ โดยกันนี้จากเกมที่ทางสิงห์เชียงรายเต็ดนั้นแชมป์เก่าศึกไทยลีก สองพันสิบเก้า เปิดบ้านแพ้การท่าเรือ เอฟ ซี เป็นหนึ่งต่อสอง ในเกมไทยลีก สองพันยี่สิบ นัดตกค้างจากเลกแรกนะฮะเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ซึ่งจากรายชื่อของทางสิงห์เชียงรายนั้นทั้งตัวจริงและก็ตัวสำรองไม่มีชื่อของพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลมิดฟิลด์กัปตันทีมในเกมดังกล่าวซะด้วยซ้ำล่าสุดมีรายงานมาว่ากัปตันกวางซงเนี่ยมีอาการบาดเจ็บในช่วงก่อนการแข่งขันที่บริเวณกล้ามเนื้อต้องพักเปล่าอย่างน้อยประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ซึ่งจะทำให้เขาไม่มีชื่อในสองเกมข้างหน้าที่จะไปเยือนคู่แข่งทั้งฟุตบอลถ้วยช้าง เอฟ เอ คัพที่จะไปเยือนเมืองเลยยูไนเต็ดในวันพุธที่ สาม กุมภาพันธ์รวมไปถึงเกมไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ทางสิงห์เชียงรายนั้นจะต้องไปเยือนตราด เอฟ ซี ในวันเสาร์ที่ หก กุมภาพันธ์นี้กันด้วยครับอ่านะผมเป็นว่างานนี้กัปตันของเราเจ็บซะอย่างนั้นขอให้หายไวๆก็แล้วกันนะฮะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แฟนบอลสบายใจได้ลูกพระชนกจักรีไม่มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยงานนี้ศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบเอ็ด กำลังจะกลับมารีสตาร์ทกันอีกครั้งซึ่งจะเริ่มแข่งขันนัดที่ สิบเก้า นะฮะในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้เลย ซึ่งล่าสุดในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ทัพลูกพระชนกจักรีเข้ารับการตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ก่อนทำการลงแข่งขันกับทีมรถม้ามรกตลำปาง เอฟ ซี ในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นี้ที่สนามกีฬากลางจังหวัดอุทัยธานี สำหรับผลการตรวจนะฮะไม่พบมาว่ามีผู้ติดเชื้อทางนักเตะและก็ทีมงานทางนี้สถานการณ์ของลูกพระชนกจักรีอุทัยธานี เอฟ ซี ในศึกฟุตบอลไทยลีกสองแข่งทั้งหมด สิบแปด นัด ชนะ สอง เสมอ หก นะฮะ แพ้ไป สิบ มีทั้งหมด สิบสอง คะแนน อยู่อันดับที่ สิบเจ็ด ของตารางคะแนนสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปนะฮะ อุทัยธานี เอฟ ซี จะต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของลำปาง เอฟ ซี ในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ เริ่มแข่งขันกันเวลา สิบแปดนาฬิกา ณ สนามกีฬากลางจังหวัดอุทัยธานีนั่นเองนะผมเป็นว่างานนี้แฟนบอลหายห่วงกันได้เลยนะฮะ เมื่อทางลูกพระชนกจักรีนั้นไม่มีผู้ติดเชื้อแล้ว และนี่ก็เป็นเที่ยงทันข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ